สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการสร้างแบบ เสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อที่เขาเรียกว่าเสื้อเข้ารูปแต่ไม่แยกชิ้น เสื้อเข้ารูปแต่ไม่แยกชิ้นก็คือเขาจะมีเกล็ดตรงกลางแบบนี้ แล้วก็มีเกล็ดใต้ทรงแบบนี้ เราจะไม่เป็นชิ้นค่ะ และเวลาเราสร้างเราจะปิดแค่ครึ่งไหล่ค่ะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่อันนี้เป็นเสื้อคอปีนนะคะอ้อยขอบอกก่อนนะคะว่าอ้อยสร้างโครงเสื้อเนี่ยสร้างแบบละเอียดเลยค่ะ คนมีหน้าท้องควรทำอย่างไร อ้อยมีสอนแยกหน้าท้องด้วยนะสำหรับคนมีหน้าท้องนะคะ คนมีหน้าท้องแล้วสะโพกกับหน้าท้องใหญ่เท่ากันคือ ใหญ่ 44 นิ้วนะคะ สร้างอย่างไรดูได้เลยค่ะคลิปนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นโครงสร้างของเสื้อค่ะเข้าไปดูได้นะคะ การสร้างเสื้อตัวนี้เป็นอย่างไรเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้าเรามาสร้างแบบกันเลยนะคะ ก็ตามไซส์ที่ขึ้นไว้นี่เลยค่ะ เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ก็คือที่เขาวัดมาเป็นหลักนิ้วนะคะ แต่ เวลาสร้างอ้อยสร้างเป็นหลักเซนนะคะ ก็คือที่เขาวัดมาอก สะโพกเล็ก คือหน้าท้องแล้วก็สะโพกก็คือใหญ่เท่ากันเลยค่ะ 44 นิ้วนะคะ ก็คือเมื่อกลับออกมาเป็นหลักเซนก็จะตกอยู่ที่ 112 เซนค่ะนะคะ ก็คืออกตัวนี้เป็นอกใหญ่นะคะ ก็คือเราจะบวกอยู่ที่ 12 เซนค่ะนะคะ อกบวก 12 เซน เอวนี่บวก 6 เซนค่ะ 4-6 ได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวดูความว่าเวลาเราขีดก่อนนะคะ ว่าเราจะขีดยังไงเนาะ แล้วสะโพกนี่คือบวก 8 นะคะ ก็คือบวกอยู่ที่ 3 จุดนะคะ ก็คืออกเอวสะโพกนะคะ แล้วหน้าท้องนี่ก็คือเท่าสะโพกอยู่แล้วค่ะ ก็คือเราต้องบวกเท่ากันนะคะ ก็คือ อยู่ที่ 8 เซนนั่นเองนะคะ คือหน้าท้องกับสะโพกเท่ากันนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ ก็ไซส์ที่อ้อยขึ้นมาให้นี่นะคะ ก็เดี๋ยวทวนอีกทีนะคะ ยาวหน้า 38 ยาวหลัง 42 ไหล่ 41 บ่าหน้า 36 บ่าหลัง 40 รักแร้ 40 รักแร้ 48 เซน รักแร้นี่บวกอยู่ที่8 เซนถึง 10 เซนนะคะ ก็เดี๋ยวเวลาเราสร้างแบบแล้วเดี๋ยวมาวัดให้ดูนะคะ ว่าจะตกอยู่ที่คือ ไม่เกิน 12 เซนนะคะ ก็คือส่วนมากจะตกอยู่ที่ประมาณ 8 เซนหรือ 10 เซนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องดูเส้นรักแร้ด้วยค่ะ แล้วก็อกห่าง 21 อกสูง 22 นะคะ รอบแล้วก็ ค่ะ ตัวเสื้อยาว 23 นิ้วนะคะ ตามนี้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ทำเส้นจากกระดาษอย่างนี้นะคะ เราก็วัดจากเส้นบนเนี่ยค่ะ ลงมา 10 เซนค่ะ เป็นเส้นคอนะคะ วัดลงมาเป็นเส้นคอค่ะ 10 เซนนะคะ จากริมกระดาษด้านบนวัดลงมา 10 เซนเป็นเส้นคอก่อน หลังจากนั้นเราก็เสื้อตัวนี้อย่างที่ทุกคนเห็นแบบว่าเป็นเสื้อที่คอปีนแบบปีน เหมือนกับคอจีนะคะ แต่ว่าเราทำแบบคอปีนนะคะ แต่ว่าเราจะมาขีดเป็นขอบเฉยๆนะคะ ก็คือเดี๋ยวเขาเป็นกระดุมห่วงข้างหน้านั่นเอง เดี๋ยวอ้อยเผื่อข้างหน้าไว้ที่เอาไว้เป็นสาบเป็นลิ้นยื่นนะคะ อ้อยเผื่ออยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะ จากริมกระดาษด้านหน้าเนี่ยวัดเข้ามานิ้วครึ่งค่ะ นี่ค่ะเราจะเอาเป็นเส้นนี้เป็นกลางหน้าแล้วนะโอ้เดี๋ยวทุกคนงงไหมเนี่ยเพราะว่าอ้อยพับกระดาษแบบว่ามันเห็นแบบ ข้างนอกยื่นออกมานะคะ เดี๋ยวพับอีกทีนะเพราะเดี๋ยวเราต้องก๊อปชิ้นหลังออกไปนะคะแต่เดี๋ยวพับอีกทีนะ นี่ค่ะก็คือถ้าเป็นเสื้อทบหน้าที่ไม่มีกระดุมห่วงหรือว่าไม่มีกระดุมนะคะก็คือเราสามารถใช้เส้นนี้ได้เลยก็คือเวลาเราวางทบแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อที่มีเขาเรียกว่าเสื้อมีสาบนะคะสาบหน้าที่มันเปิดได้อะที่เป็นแบบเสื้อที่เปิดด้านหน้านะก็คือเราต้องมีเส้น เขาเรียกว่าเส้นกลางหน้าอยู่ที่ว่าเราจะเอาเป็นอะไรอย่างตัวนี้เขาเป็นกระดุมห่วงนะคะก็อ้อยจะเผื่อลิ้นอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะก็คือวัดจากริมกระไดเข้าไปนิ้วครึ่งค่ะ นะคะก็ตามแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราวัดน่ะไม่ว่าเราจะวัดอกหรือวัดอะไรเราต้องวัดจากเส้นนี้เข้าไปค่ะเพราะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นกลางหน้าแล้วนะคะเข้าใจตรงนี้แล้วเนาะค่ะก็หลังจากนั้นเราจะมาดูหลังจากที่เราเข้าใจว่ามีเส้นคอมีเส้นกลางหน้าแล้วนะคะเราก็จะมาวัดยาวหน้ากันค่ะยาวหน้า38นะคะก็วัดลงมาค่ะ38แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง19เป็นเส้นอกนะคะแบ่งครึ่ง แล้วก็38อีกช่วงหนึ่งนะคะ38เป็นเส้นเอวนะคะเนี่ยเขาเรียกว่ายาวหน้าเนี่ยยาวหน้าตรงนี้คือเส้นเอวนั่นเองแล้วก็แบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งให้เป็นเส้นอกนะคะเนี่ยแบ่งครึ่ง38อ่ะก็คือ19คือเส้นอกแล้วค่ะตรงนี้นะคะเราได้2เส้นแล้วนะนี่เราได้ตรงนี้แล้วค่ะ ได้มาแล้วทีนี้เราจะหาบ่าได้อย่างไรเราหาเส้นบ่าได้อย่างไรก็วัดแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งระหว่างอกกับคอเนี่ยค่ะ19ก็คือ9ครึ่งนะคะ ก็วัดมา9ครึ่งค่ะเนี่ยแบ่งครึ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้โครงสร้างพื้นฐานแล้วค่ะว่าในการสร้างแบบเสื้อนะคะว่าไม่ว่าเราจะยาวหน้าเท่าไหนก็คือใช้หลักนี้เลยจากเส้นคอวัดลงมาวัดแบ่งครึ่งครั้งแรกก็คือเป็นเส้นอกวัดแบ่งครึ่งครั้งที่2ก็คือเป็นเส้นบ่านั่นเองนะคะทีนี้เราได้เส้นคอบ่าหน้าเส้นอกเส้นเอวเราจะขาดเส้นวัดลงมา20เซนค่ะเป็นเส้นสะโพกนะคะเป็นเส้นสะโพกนะคะจากเส้นเอวนะแบ่งครึ่งเป็นเส้นสะโพก เป็นเส้นสะโพกเล็กนะคะหรือเส้นหน้าท้องนั่นเอง20เซนจากเส้นเอวเป็นเส้นสะโพกใหญ่แบ่งครึ่ง10เซนเป็นเส้นสะโพกเล็ก สะโพกเล็กก็คือหน้าท้องนั่นเองนะคะนี่เราก็จะได้เนี่ยนี่คือโครงสร้างของเสื้อค่ะไม่ว่าเราจะสร้างไซส์อะไรนะคะเราก็ต้องขีดแบบนี้ก่อนค่ะ นี่ขีดเส้นกลางหน้ายาวลงมาเลยหลังจากนั้นเราก็ขีดกลางหน้านี่สีสูงขึ้นไป หลังจากนั้นจากเส้นกลางหน้าเส้นนี้ตรงเส้นคอเนี่ยวัดเข้ามาเป็นมาตรฐานเลยค่ะ6เซนครึ่งเขาเรียกว่าคอกว้างค่ะคอกว้างนะคะนี่วัด2ช่วงแล้วขีดตรงถึงกัน ขีดตรงถึงกันปุ๊บเราวัดขึ้นมา7เซนค่ะเป็นเส้นคอสูงนะคะเนี่ยเวลาเราจะวาดปกหรือวาดคอเราต้องใช้ตรงจุดนี้แหละค่ะ ทีนี้เมื่อ7เซนเราแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเพื่อเป็นเส้นไหล่นั่นเองนะคะเราก็วัดจากเส้นคอลงมาขึ้นมา3เซนครึ่งก็คือครึ่งของ7เซนนั่นเองเราวัดเส้นนี้ก็คือเส้น เส้นไหล่นะคะเป็นเส้นไหล่นะหลังจากนั้นเราก็จะดูค่ะว่าไหล่เขาอยู่ที่เท่าไหร่ไหล่เขาอยู่ที่41เซนเราก็วัดมาค่ะจากเส้นคอเนี่ยจากเส้นกลางหน้าตรงนี้นะคะวัดเข้ามาครึ่งของ21ก็คือ20ครึ่งนะคะก็คือวัดมา20ครึ่งค่ะวัดจุดนี้ปุ๊บเนี่ยเป็นเส้นมุม ได้ตรงนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็ขีดจากจุดนี้มาที่ตรงเส้นคอสูงนะคะ นี่เส้นคอสูงตรงนี้หลังจากนั้นเราวัดแบ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะวัดแบ่งครึ่งไปนะคะ14 14เซนจุด4ก็คือแบ่งครึ่งก็คือ 7.2 นะคะเราติ๊กตรงนี้ไว้ค่ะ ติ๊กตรงนี้ไว้นะคะและทีนี้ หลังจากนั้นเราจะมาดูเส้น เขาเรียกว่าอกห่างค่ะการที่เราจะขีดเส้นเก็บไหล่เส้นเก็บไหล่มาได้เราต้องหาอกห่างก่อนนะคะอกห่างอยู่ที่21ครึ่งของ21ก็คือ10ครึ่งนะคะ10ครึ่งเราวัดมาค่ะ10ครึ่งได้จุดนี้นะคะ จุดนี้ นี่ค่ะได้จุดนี้ปุ๊บหลังจากนั้นเราวัดเส้นอกสูงค่ะการที่เราจะหาเส้นที่ว่าจะขีดมาได้เราต้องหาอกสูงก่อนค่ะพออกห่างปุ๊บก็วัดอกสูงเลยอกสูง22นะคะ ก็22อ้อยเอาเป็น22ครึ่งแล้วค่ะนะคะเพราะว่าเราไม่ได้วัดเองนะก็คือเอาจุดนี้ก่อนให้มันต่ำลงนิดนึงเพราะว่าแลเขาไอ้นี่ไปนะคะดูความ balance เอาค่ะว่า เราจะต้อง บางทีไซส์เขาวัดมาเนี่ยเราต้องคำนวณเองด้วยค่ะว่า มองดูไม่เหมาะสมเราก็ปรับตัวเลขให้ได้นะคะก็คือพูดง่ายๆจาก เส้นนี้นะเอาอีกทีนึง จากอกสูงจากเส้นคอเนี่ยเส้นคอมุมเนี้ยวัดลงมาเป็นจุดตรงนี้ให้ได้อกสูงนะคะก็คือ22ครึ่งนะคะก็คือเนี่ยขีดลงมาอย่างนี้เลยก็ได้นี่ แบบนี้นะคะเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นอกสูงค่ะเส้นนี้นะคะหลังนั้นเมื่อเราได้เส้นอกสูงแล้วเราได้จุดนี้แล้วเราก็ขีดเส้นเกล็ดไหล่ค่ะเกล็ดไหล่นะคะขีดตรงมาก่อน ขีดตรงมาก่อนแบบนี้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราสร้างเสื้อที่มันเป็นเสื้อเขาเรียกว่าเสื้อเข้ารูปที่เป็นแยกชิ้น แยกชิ้นก็หมายถึงเป็นคัดไหล่หรือคัดทรงที่เป็นแบบตัดแยกชิ้นน่ะแต่ว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อเข้ารูปแต่ว่าเราไม่แยกชิ้นเพราะฉะนั้นการไม่แยกชิ้นน่ะเวลาเราวางอ่ะมันจะโป่งพองมันจะพองมากนะคะเพราะฉะนั้นการปิดไหล่ของเราก็คือต้องปิดครึ่งเดียวอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเสื้อตัวนี้เราสร้างเป็นเสื้อเข้ารูปแบบแยกชิ้นน่ะอกจริงเขา อกจริงอยู่ที่112 112ก็คือครึ่งของอกก็คือ6 112เท่าไหร่5 50 56ก็คือ56แสดงว่าครึ่งของอกอะ ครึ่ง ครึ่งของอกอ่ะก็คือ56นะคะก็ตรงนี้เดี๋ยวอ้อยขออธิบายอีกนิดนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นเสื้อที่เป็นเข้ารูปอย่างเช่นเสื้อที่เป็นแยกชิ้นก็คือตัดแยกออกจากกันนะคะก็คือตรงนี้เราปิดแบบปิดเขาเรียกว่าปิดไหล่เต็มค่ะปิดไหล่เต็มเพราะว่าที่เราปิดไหล่เต็มเราสามารถเวลาเราตัดนะเราตัดแยกชิ้นกระดาษเขาจะเด้งออกจากกันได้เราไม่มีปัญหาค่ะแต่ว่าพอเป็นเสื้อที่เป็นเข้ารูปแต่ว่าไม่แยกชิ้นอะเราต้องปิดแค่ครึ่งไหล่ค่ะสรุปว่าถ้าเกิดว่าปิดเต็มไหล่อะปิดอยู่ที่ ครึ่งของอกก็คือ56เราต้องปิดลงมาเลยค่ะ 5.6 เลยค่ะปิดตรงนี้ค่ะ 5.6 นะคะปิดมาแต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าตัวนี้เราเอาไม่แยกชิ้นเพราะฉะนั้นเราเอาครึ่งเดียวค่ะเราก็เอา 5.6 เนี่ยแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งที่มาของคำว่า 5.6 เนี่ยก็คือครึ่งของอกหาร 10 นะคะลืมอธิบายตรงนี้ไปนะคะก็คืออกใหญ่เท่าไหร่ อกใหญ่เท่าไหร่แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งปุ๊บเราก็หาร 10 ค่ะหรือว่าใครจะใช้อกแบบว่าอกเต็มเลยก็ได้หาร 20 ก็ได้นะคะแต่หลักของอ้อยจะจำง่ายกว่านะคะก็คือในความคิดของอ้อยนะก็คืออกจริงเท่าไหร่แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งปุ๊บหาร 10 การหาร 10 เนี่ยจะทำให้เราหาตัวเลขได้ง่ายค่ะก็คือสรุปว่า 5.6 แต่ 5.6 เราไม่เอาเพราะว่าเราจะเอา แค่ครึ่งไหล่เราไม่แยกชิ้นเราก็เลยเอาอยู่ที่ 2.8 ค่ะเพราะฉะนั้นเราเอาแค่ 2.8 นะคะเราใช้ไม่หมดนะเพราะว่าเราไม่สามารถปิดให้มันเยอะได้เพราะว่ากระดาษเรามันเดี๋ยวมันพองค่ะเวลาเราวางนะคะสรุปว่าเราเอาเส้นนี้แล้วนะเวลาปิดไหล่เดี๋ยวปิดไหล่ตรงนี้นะคะตรงนี้เราไม่เอาแต่ถ้าใครเป็นสร้างแบบแยกชิ้นอะเราปิดได้เต็มเลยค่ะขีดตรงมาแบบนี้เลยเนี่ยถ้าเกิดว่าแยกชิ้นอะปิดมาอย่างนี้เลยแล้วเราปิดตรงนี้ได้เลยค่ะนะคะก็ทีนี้เราได้ตรงนี้แล้วนะหลังจากนั้นเราจะขีดเส้นเกล็ดตรงนี้ได้อย่างไรก็คือจากอกเนี่ยอกห่างเท่าไหร่อ่ะอกห่างเมื่อกี้นี้10 ครึ่งนะคะ มัน21เนาะครึ่งก็คือ10 ครึ่งเราก็ติ๊ก10 ครึ่งมาก่อนค่ะหลังจากนั้นเราก็วัดเยื้องมาอีกสักประมาณ1เซนหรือเซนครึ่งค่ะดูความเหมาะสมเอานะ 1.2 ได้หมดค่ะอ้อยเอาเซนครึ่งนะคะเพราะว่าเขาตัวใหญ่เนาะค่ะเอาเซนครึ่งนะคะเราไม่สามารถที่จะใช้เส้นเท่าอกเท่ากับข้างบนเลยนะไม่งั้นเหมือนกับเกล็ดของเราอ่ะมันจะตรงเกินไปมันจะไม่ balance กับช่วงที่ว่าช่วงตรงข้างๆนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องขีดแบบให้เส้นมันเอียงมานิดนึงเราจะเอาถ้าคนตัวเล็กอาจจะอยู่ที่1เซนหรือ 1.2 ดูเอา ได้ถึงเซนครึ่งนะคะตัวนี้อ้อยเอาเซนครึ่งเลยนะเมื่อเราได้เส้นนี้แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นกลางเกล็ดค่ะเส้นกลางเกล็ดนะคะหลังจากนั้นเมื่อเราได้ตรงจุดนี้แล้วนะเราจะมาหารอบอกกันแล้วค่ะรอบอกนะคะ44ที่ว่าเขาวัดจริงอะเอวหลักนิ้วว่า44แต่พอกลับมาเป็นสายวัดคือ ค่ะ อกเขาอยู่ที่112เซนนะคะ112เซนเราบวกอยู่ที่12เซนก็คือ124นะคะ124หาร4เท่ากับ31เซนนะคะ31เซนทีนี้หลักการสร้างเสื้อน่ะหน้าต้องใหญ่กว่าหลังค่ะอ้อยเอาหน้าใหญ่กว่าหลัง1เซนนะคะเราก็เอาตัวเลข31เนี่ย ตัวเลข31เนี่ยวัดออกมาค่ะ เราบวก1เซนนะคะเป็นชิ้นหน้านะเป็น32ค่ะจาก31เป็น32นะเราบวก1เซนค่ะ เราบวกเป็น32แต่ทีเนี้ย พอหน้าบวกหลังต้องลบเราก็เอาตัวเลขที่ว่าเป็น31อะลบ1เซนก็คือเป็น30เพราะฉะนั้นเราวัดย้อนเข้ามาค่ะ วัดย้อนเข้ามา2เซนนะคะเราจะได้เป็นของชิ้นหลังค่ะตรงนี้นะคะเพราะว่าเราจะก๊อปชิ้นนี้ลงไปที่ชิ้นหลังเลยเราไม่ต้องไปหาอีกรอบหนึ่งนะสำหรับการสร้างแบบของอ้อยนะคะก็คือเราจะทำเหมือนกับว่าที่เราทำงานหน้าร้านเลยค่ะไม่ทำเหมือนโรงเรียนนะเพราะโรงเรียนเขาจะทำแบบเขาทำแบบละเอียดมากกว่านี้ค่ะแต่ว่ามัน จะยุ่งยากกว่านี้ค่ะคือแบบว่าขั้นตอนมันเยอะกว่านี้แต่อ้อยจะสอนการทำแบบว่า เหมือนที่อ้อยเคยสอนไปแบบตั้งแต่ EP 24 25 26เลยค่ะสรุปว่าชิ้นหน้าเท่าไหร่บวกไปที่1เซนนะคะก็คือ31เป็น32อยู่ที่จุดนี้ ทีนี้เราวัดย้อนมา2เซนเพราะว่า หน้าน่ะมันบวกข้างหลังมันลบมันเลยห่างกัน2เซนนะคะนี่เราว่าถ้าเราอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราวัดเป็นชิ้นหลังไป เนี่ยวัดเป็นชิ้นหลังเราก็ต้องได้30นะคะ30ค่ะนี่ตัวเลข30นะคะก็คืออย่างที่บอกว่า31ลบ1ก็คือ30ข้างหน้าบวกข้างหลังลบเนี่ยใช้ตัวเลขนี้หลังจากนั้นตรงทำ2จุดค่ะทำแค่2จุดนะคะ2จุดนะคะคือแค่อกกับสะโพกเท่านั้นแต่ตรงเอวต้องหาของใครของมันนะคะทีนี้เมื่อเราได้ตรงอกแล้วเราจะมาหาที่สะโพกค่ะสะโพกก็เหมือนกันนะคะ112เซนค่ะเท่ากับอกเนาะเขาเท่ากันแต่สะโพกเราจะบวกแค่8เซนนะคะ112บวก8เท่ากับ120นะคะ120หาร4เท่ากับ30ค่ะเราใช้ตัวเลขนี้30นะคะอย่างที่บอกว่าหน้าต้องบวกค่ะ30ก็ต้องเป็น31วัดไปค่ะ31จากเส้นกลางหน้าเนี่ยแล้วก็วัดย้อนมาเป็นชิ้นหลังก็คือ2เซนอย่างที่บอกว่า30เนี่ยลบไป1เซนก็เท่ากับเหลือ29เนี่ยวัด29เนี่ยจากตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นหลังอยู่ตรงจุดนี้เวลาเราก๊อปเราจะก๊อป2จุดนี้ลงไปนะคะสำหรับชิ้นหลังนะเส้นกลางหน้าเนี่ยก็จะต้องไปเป็นเส้นกลางหลัง ทีนี้เราเสร็จแล้วเนาะเนี่ยทีเนี้ยเดี๋ยวอ้อยจะก๊อปให้ดูแล้วนะคะเนี่ยแต่ว่าเวลาหาเกล็ดอ่ะเราจะหาของใครของมันค่ะแต่ว่าจุดอกกับจุดสะโพกเนี่ยเราจะวัดแบบนี้เลยค่ะนะคะหลังจากนั้นเราก็จะก๊อปนะคะเราจะก๊อปชิ้นหน้าลงไปที่ชิ้นหลังแล้วนะ ชิ้นหน้าลงไปที่ชิ้นหลังเลยนะคะเราก็จับกระดาษให้เขาแบบพอดีกันนะคะ นี่ไม่ให้เขายืดเขา ไม่ให้เขายังไงอ่ะไม่ให้เขาบิดเขาเบี้ยวนะคะ กัดเข็มหมุดก่อนนะคะ เราจะก๊อปชิ้นหน้าลงนะ ก๊อปทุกเส้นเลยค่ะ ตัดสัก 5-6 ตัวแล้วแต่เอาให้มองดูว่านี่นะคะไม่ไปไหนแล้วนะ นี่ค่ะหลังจากนั้นเราจะก๊อปจากชิ้นหน้าลงไปที่ชิ้นหลังเลยนะคะ ทีนี้อ้อยจะก๊อปให้ดูนะคะว่าเราก๊อปเส้นคอค่ะเส้นคอเส้นขวางเนี่ยเส้นขวางมีแค่เท่าไหร่6เส้นเนี่ยก๊อปให้หมดเลยค่ะเนี่ย1 2 3 4 5 6เนี่ย6เส้นเนี่ยก๊อปลงไปให้หมดเลยก๊อปหัวท้ายแบบนี้เส้นบ่าหัวท้ายในเส้นอกหัวท้าย แล้วก็เส้นเอวหัวท้ายแบบนี้ แล้วก็เส้นสะโพกเล็ก เส้นสะโพกใหญ่แบบนี้ค่ะเราได้เส้นขวางครบ6เส้นแล้วเราจะมาหาเส้นที่เป็นเส้นยาวแล้วค่ะจากเส้นกลางหน้าก็ก๊อปออกมาเป็นเนี่ยทีละจุดแบบนี้ค่ะ เป็นเส้นกลางหลังแทนแล้วค่ะตรงจุดนี้นะคะเนี่ยตรงนี้เราก๊อปไปเนี่ยสัก 3-4 จุดอะเพื่อให้ขีดตรงถึงกันได้ทีนี้เราก็จะหาตรงเนี่ยตรงเส้นที่เราวัดไว้ที่เป็นชิ้นหน้าน่ะเอาเส้นในนะที่เราขีดไว้อะที่ว่าเราหักไว้อะเราหักเป็นชิ้นหลังเนี่ยจาก31ก็เหลือ30เนี่ยนะคะก็คือเส้นนี้นะเราก็ออกไปค่ะ2จุดเนี่ย แล้วหลังจากนั้นพวกเกล็ดพวกอะไรนี่ไม่ต้องไปยุ่งเขานะเพราะว่าเขาเป็นของชิ้นหน้าค่ะเขาไม่เกี่ยวกับชิ้นหลังนะก็คือเป็นอันเสร็จแล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็กลับขึ้นมา กลับออกมาเนี่ยแล้วก็เราก็หงายกระดาษขึ้นมาแบบนี้เราก็ขีดมาค่ะขีดเส้นสะโพกใหญ่ สะโพกเล็ก เส้นเอว เส้นอก เส้นบ่า เส้นคอครบ6เส้นแล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาหาเส้นกลางหลังจากกลางหน้าก็พอก๊อปออกมาเป็นเส้นกลางหลังโดยอัตโนมัติเลยค่ะนะคะเป็นเส้นกลางหลังแล้วนะ นี่ค่ะเส้นกลางหลังทีนี้จุด2จุดที่เราก๊อปจากเส้นอกกับเส้นสะโพกก็คือ2จุดนี้เราก็ขีดตรงถึงกันค่ะ เป็นเส้นนี้ค่ะเนี่ยคือเราได้โครงของชิ้นหลังมาโดยไม่ต้องมาหาให้ยุ่งยากแล้วค่ะเพราะว่าเราหาอยู่ที่ชิ้นหน้าแล้วแล้วเราก็ก๊อปลงมาที่ชิ้นหลังนะคะทีนี้เราเสร็จแล้วค่ะเนี่ยทีนี้นะคะก็คือดูครบแล้วนะหลังจากนั้นเราจะต้องทำของใครของมันแล้วค่ะทีนี้เราไม่สามารถทำรวมกันได้แล้วค่ะหลังจากนั้นเราจะตัดแล้วนะคะ ตรงจุดนี้ลืมขีดให้ดูนะคะชิ้นหน้าคือเส้นนี้นะ นี่ค่ะชิ้นหน้าคือเส้นนี้ชิ้นนี้เราไม่เอานะเพราะเราก็ไปเป็นชิ้นหลังนะคะหลังจากนั้นเราจะตัดนะคะ ตัดออกค่ะ ตัดออกเลยนะคะ ตัดกระดาษก่อนนะทีนี้ทำทีละชิ้นแล้วค่ะ ทำทีละชิ้นแล้วนะเพราะเราก๊อปโครงของนี่ไปแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตัดชิ้นหลังค่ะ ตรงนี้กระดาษตรงนี้จะได้เป็นทำแขนได้ค่ะเพราะฉะนั้นกระดาษหนึ่งแผ่นจะสร้างหน้าหลังได้พอดีเลยค่ะหน้าหลังแขนนะคะหลังจากนั้นเราก็แกะออกมาค่ะ แกะเข็มหมุดออกมานะคะเราก็ทำทีละชิ้นแล้วค่ะทีนี้นะคะเราจะมาดู